เศรษฐีภวันตุเตภวันตุสัพพุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ครับผู้ใหญ่ครับงานสรงน้ำพระเนี่ยเห็นว่า1 ปีมีครั้งนี่มันเกิดขึ้นยังไงครับ
คือคนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณเขาทำกันต่อๆมา พอถึงเดือน 6เขาก็จะ มีการทำบุญกลางบ้าน
อืม
หรืออย่างเมื่อวานก็เจริญพระพุทธมนต์เย็น เสร็จตอนเช้ามาใส่บาตรแล้วก็มื้อเพลก็มีถวายอาหารเพลแล้วก็เสร็จจาก เพลแล้วก็จะมีสรงน้ำพระคำตัน
ครับ พระคำตันเนี่ยเป็นลักษณะยังไงครับผู้ใหญ่
ก็ เป็นพระโบราณที่มีอายุ เป็นร้อยปีแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็
แล้วรูปพระนี่เป็นเนื้อไงครับ
มันมีทั้งเนื้อเป็น นอแรด คือเป็นของเก่าแก่มาก
อืม
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองแล้วก็ พอถึงเดือน 6ของทุกปีอ่ะ พอมีการประเพณีนี้สรงน้ำพระเสร็จ ฝนก็จะตกชาวบ้านก็จะเริ่มทำนากัน คือประเพณีมันมีมาแต่
อืม
โบราณเลยถ้าไม่ทำบุญนี้ปีนั้นก็ฝนจะแล้งอะไร
ผมเกิดมาก็เห็นแล้วนี่ผมถามเจ้าว่า
วันนี้ จะมากราบ
มาตอนไหนเนี่ย ขอใส่นี่ นะครับใจเย็น
ผู้ที่มีความประสงค์จะร่วม ในพิธีสรงน้ำพระคำตันก็ขอเรียนเชิญนะครับได้มาเข้าแถวตรงนี้เลยนะครับ ครับ ญาติพี่น้องครับขณะนี้ พลตำรวจตรี สุรพลบุญมานะครับท่านเป็น หรือว่าที่เราเรียกกันอยู่รองแดงนะครับเรียกกันเป็นกัน นะครับพี่น้องบ้านคลองค้าบ้านหนองเสือต้องขอกราบขอบพระคุณครับท่าน พลตำรวจตรีนะครับสุรพลบุญมาหรือว่ารองแดงที่เรารู้จักกันนะครับ
น่าจะตั้งถ้าอาจารย์ถวายก็ คือตอนนี้ เยี่ยมเยี่ยมอาจารย์เยี่ยม แต่ตอนนี้อาจารย์รับอาจารย์น่าจะ ร่วม
นาน
ไม่ได้เอา
อย่างนี้มาก่อนที่ไหนไหมฮะ
ไม่เคยครับไม่เคยเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกครับ
เห็นแล้วเป็นมีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ศรัทธาครับก็ เป็นพระ ดูดีมากเป็นคู่บ้านคู่เมืองครับแล้ว ได้รู้จากชาวบ้านว่า อยู่ที่นี่มาหลายร้อยปีแล้วฮะก็ดีใจฮะ เพิ่งรู้ครั้งแรกก็เลยมากราบขอพร <laughs> ครับ
ท่านคิดว่าหลังจากการที่มันออกข่าวไปแล้วเนี่ยท่านคิดว่ามันต้องมีการเก็บรักษาดีกว่านี้ไหมฮะ
ครับครับก็ ตอนนี้ผมก็แจ้งความจำนงไปทางวัดแล้วว่าจะ ซื้อตู้เซฟนิรภัยถวายวัดฮะก็แล้วก็ให้ทางวัดดูแลถวายให้ทางวัดแล้วก็คง มีคณะกรรมการทางวัดก็ดูแลอีกทีครับก็เดี๋ยว ตู้เซฟก็น่าจะมาภายในอาทิตย์หน้าครับผม
ท่านผู้การครับท่านคิดว่าน่าจะมีการเปิดให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้บ้างไหมครับ
อันนี้ต้องถามทางวัดทางกรรมการเลยฮะเพราะผม <laughs> ไม่กล้าตัดสินใจไปอย่างนั้นนะครับครับผมครับผมครับครับขอบคุณมากครับ
ได้ยังไงครับ
ก็ พอมาบวชถึงรู้
ครับรู้
เขาจะเป็นตามรุ่นไปที่จะต้องเอามาให้สรงน้ำทุกปีใช่ไหม
ครับ
เออ
ประมาณกี่ปีแล้วฮะที่หลวงพ่อรู้เนี่ย
ไม่ถูกนะ
100 ปีถึงไหมฮะ
ฮะ
จากการเป็นการเล่าขาน